ฉีดเฉพาะตรงที่เป็นที่จับอ่ะ อย่าไปฉีดโดนตัวน้องนะ
ภาพการสาธิตวิธีการฝากเลี้ยงสุนัขของผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ที่ถูกเผยแพร่ผ่านแฟนเพจโรงแรมโคอิด็อกโฮม อันเป็นสถานที่ฝากเลี้ยงสุนัขที่มีน้ำหนัก หนึ่งถึงสิบแปด กิโลกรัม โดยเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว นางสาวปภาวรินท์ ตันติสัมฤทธิ์ ผู้ประกอบการโรงแรม ได้รับสายโทรศัพท์จากผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ที่ประสงค์จะฝากเลี้ยงสุนัข เธอจึงตัดสินใจรับเลี้ยงสุนัขตัวแรก โรงแรมโคอิด็อกโฮมในซอยจรัญ แปดสิบห้า เขตบางพลัด ได้เปิดเป็นสถานที่ในการรับเลี้ยงสุนัขของผู้ที่ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ซึ่งหลังจากที่มีการนำสุนัขมาถึงโรงแรมครับ จะมีการทำความสะอาด โดยนำไปเลี้ยงไว้ในห้องสี่เหลี่ยม และก็จะมีการดูแลอย่างใกล้ชิดครับ สุนัขพันธุ์ชิวาว่าสองตัวนี้คือสุนัขของผู้ป่วยโควิด สิบเก้า กลุ่มแรก จากจำนวนทั้งหมด สาม กลุ่ม ที่ทางโรงแรมรับเลี้ยงดู อยู่ภายในห้องที่มีการติดเครื่องปรับอากาศ และทำความสะอาดอย่างเคร่งครัด โดยในอดีตโรงแรมแห่งนี้เป็นสถานที่เพาะพันธุ์สุนัขพันธุ์ชิวาว่า ต่อมาได้ขยายเป็นธุรกิจโรงแรมรับฝากเลี้ยงสุนัข โดยเปิดเป็นระยะเวลากว่า สอง ปีแล้ว เมื่อมีการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ระลอก สาม ได้มีลูกค้าโทรศัพท์มาสอบถาม ว่าหากลูกค้าติดเชื้อโควิด สิบเก้า ทางโรงแรมจะรับฝากเลี้ยงสุนัขหรือไม่ ทางโรงแรมจึงปรึกษาสัตวแพทย์ได้รับคำตอบว่า หากทำตามขั้นตอนในการฆ่าเชื้ออย่างเหมาะสม สามารถรับเลี้ยงสุนัขกลุ่มนี้ได้ แต่เนื่องจากนางสาวปภาวรินทร์เป็นคนรักสัตว์ จึงตัดสินใจรับเลี้ยงสุนัขกลุ่มนี้
ก็มีคุณหมอประจำอยู่สองสามท่านนะคะ ก็ปรึกษาว่าต้องทำยังไง คุณหมอเขาก็ให้ความรู้มาว่าจริง ๆ แล้วมันไม่ได้น่ากลัวนะพี่ ถ้าเราทำตาม step ขั้นตอนการฆ่าเชื้อ เหมือนเวลาพี่ทำฟาร์มแล้วมีโรคเข้าแล้วพี่ต้องฆ่าเชื้อในฟาร์ม ลักษณะคล้ายๆกัน แต่ตรงเนี้ย คนไม่เข้าใจกันเยอะ แล้วก็จะกลัวเรื่องการดูแลหมาจากผู้ป่วยที่ติดโควิด แกก็ให้ความรู้มา step หนึ่ง สอง สาม สี่อะไรเงี้ย พี่ก็ทำการบ้านทำเป็น step แล้วก็ส่งไปให้ทั้งสองท่านตรวจ เอาเอาทั้งสองท่านมาประเมินรวมกัน แล้วก็มาทำคิดที่คิดว่าเป็นแนวทางที่ถูกต้องที่สุด ก็เลยออกมาเป็นไอเดียว่าโอเค รับก็รับ
โดยปกติหากเจ้าของเดินทางนำสุนัขมาเอง นางสาวปภาวรินทร์เผยว่า เจ้าของต้องจัดเตรียมกระเป๋าใส่สุนัขที่ปิดสนิท เพราะต้องมีการพ่นยาฆ่าเชื้อ โดยไม่ให้โดนร่างกายของสุนัข ต่อมาคือจัดเตรียมอาหารซึ่งต้องเป็นถุงใหม่ที่ยังไม่มีการเปิด เพื่อลดความเสี่ยงในการกระจายตัวของเชื้อ หลังจากการพ่นยาฆ่าเชื้อบริเวณกล่องใส่สุนัขและพื้นที่ใกล้เคียง จะมีการนำสุนัขมาไว้ภายในโรงแรมเมื่อเดินทางมาถึง ผู้ถือกล่องต้องทำความสะอาดตัวเอง และนำสุนัขอาบน้ำทันที ซึ่งสัตวแพทย์ให้คำแนะนำตนเองว่า เชื้อตัวนี้สามารถทำความสะอาดได้ด้วยสบู่อาบน้ำทั่วไป หลังจากที่เป่าขนสุนัขจนแห้ง จะนำสุนัขเข้าห้องที่เตรียมไว้ ซึ่งสุนัขสามารถดำรงชีวิตได้ตามปกติ แต่ผู้ดูแลต้องทำความสะอาดและปกป้องตนเอง ส่วนเจ้าของสามารถมองดูสุนัขผ่านกล้องวงจรปิดได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
น้องหมาเป็นแค่พาหะ นะคะ เชื้อติดอยู่บนขนบนตัวน้องหมา นะคะ เราทำความสะอาดแล้ว น้องหมาเข้าห้องพัก ซึ่งแยกตัวตึก นะคะ โอกาสที่จะเจอกันเนี่ยไม่มี เพราะเรารู้อยู่แล้วว่าเป็นความกังวล ถามว่ามันไม่เคยมีเคสที่ หมาติดสู่หมา หรือหมาติดสู่คนค่ะ อยากให้คลายกังวลเรื่องนี้ เพราะไม่งั้นกลายเป็นว่าพี่เป็นห่วงเรื่องนึงคือหมาโดนทิ้ง หมาแมวโดนทิ้งจะทำยังไง ซึ่งทางกรมสาธารณสุขอ่ะเขาจะมีเอกสารชี้แจงขั้นตอนการดูแลหมาจากผู้ป่วยโควิดเยอะมาก คุณหมอส่งให้พี่อ่านเยอะมาก เราก็บอก อืม จริงๆแล้วมันก็คือมันมีเอกสารทางการทางราชการออกมาอยู่แล้วค่ะว่าเราต้องปฏิบัติตัวแบบไหน
สำหรับราคาการรับเลี้ยงสุนัขเริ่มต้นที่ ห้าร้อยถึงเจ็ดร้อย บาทต่อวัน โดยคิดราคาตามน้ำหนักตัว ซึ่งเจ้าของต้องกรอกเอกสารรายละเอียดของผู้รับฝาก เบอร์โทรศัพท์ติดต่อ ที่อยู่ ชื่อ Facebook ชื่อ ไลน์ อีกทั้งต้องยืนยันว่าสุนัขนั้นไม่มีโรค ไม่มีเห็บหมัด แต่หากมีโรคประจำตัว ต้องแจ้งให้ผู้ประกอบการได้รับทราบล่วงหน้า อย่างไรก็ตามสมาคมสัตวแพทย์ผู้ประกอบการบำบัดโรคสัตว์แห่งประเทศไทย ได้ระบุข้อพึงปฏิบัติสำหรับสถานพยาบาลที่รับฝากสัตว์เลี้ยง ในกรณีที่เจ้าของสัตว์ป่วยด้วยโรคโควิด สิบเก้า ว่าต้องมีพื้นที่แยกโดยเฉพาะ และควรมีบริการรับเลี้ยงจากที่พักอาศัยของผู้ป่วย โดยมีชุดอุปกรณ์และมาตรการป้องกันที่เหมาะสม หากต้องการทำความสะอาดตัวสัตว์เลี้ยง ให้อาบน้ำด้วยแชมพูสำหรับสัตว์ปกติและควรจัดการขยะติดเชื้อด้วยมาตรฐานเดียวกับโรคสัตว์สู่คนอื่นๆ โดยสมาคมได้ระบุด้วยว่า ในปัจจุบันยังไม่มีข้อมูลทางวิทยาศาสตร์ ที่ระบุว่าสัตว์เลี้ยงสามารถแพร่โรคโควิด สิบเก้า สู่มนุษย์ได้ เจ้าของสัตว์จึงควรทำตามข้อแนะนำอย่างเคร่งครัด เนติชาวคงแก้ว The Reporters รายงาน